พันท้ายไม้ประดู่ช่วงชัก 35 เซนยาวโดยรวมนะครับ55 เซน ตัวยางก็ 8 แรงดึงเป็นตัวยางขนาดใหญ่นะครับโปร1,500นะครับ1,500นี่มีหลายรุ่นด้วยนะครับขยับขึ้นมาก็ช่วงชักเดียวกันแต่ว่าจะมีกระโจม มือด้านล่างเหมือนกันแต่มันจะเป็นตัวพันท้ายยาวมีทรงมือสอดนะครับ แบบนี้นะครับ มีทรงนี้แล้วก็มีตัวกำคอด้วยนะครับโปร1,500ครับพี่ นะเดี๋ยวชุดนี้ผมจะส่งเข้าไปในไลน์นะครับให้ดู อันนี้ก็1,500พร้อมส่งมีลูกให้นะครับ100นัด9มิล แล้วก็มียางให้นะฮะ มียางให้2ชุด ขยับขึ้นมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ มีทรงมือสอด ช่วงชัก50เซนใช้ยางใหญ่นะฮะใช้ยาง6มิล8แรงดึง ยาง2ลูก100อันนี้โปรราคาเดียวกันนะครับ1,500ขยับมาอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นช่วงชัก 70เซนนะครับ70เซนก็จะยาวขึ้นมาหน่อยแต่ว่ากระจกตัวพันท้ายจะเป็นทรงใหม่นะครับเป็นแบบนี้ นะครับก็เป็นตัวยกยิงสั้นนะครับตัวใหม่นะครับโปร1,500ครับ แล้วก็มีช่วงชัก70เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะเป็นพันท้ายยาว ช่วงชัก70เซนก็ถือว่าเป็นตัวมาตรฐานแล้วนะฮะตัวนี้โปร1,700เป็นแบบนี้ทรงกำคอร่องนิ้วนะร่องนิ้วก็สังเกตร่องนิ้วตรงนี้นะครับเป็นตัวกำคอ มีกำคอแล้วก็มี ทรง แบบนี้ครับ เป็นทรงมือสอดนะครับราคาเดียวกันเป็นไม้ประดู่ โปรชุดนี้ก็คือ ราคาก็คือ 1,700 พอ 1,700 แล้วก็จะมีตัวยาวๆนะครับมีช่วงชัก80เซนนะครับอย่างเช่นตัวประมาณนี้นะฮะ จะเหมือนกันหมดพี่ก็เหมือนกับตัว70แต่ว่าตัวช่วงชักเนี่ยมันจะยาวมากกว่าแล้วก็ใช้ยางใหญ่ด้วยนะครับตัวนี้ต่างกันอยู่200ก็อยู่ที่1,900นะครับตัวยางก็จะเป็นยางประมาณนี้นะยางขนาด6มิลเป็นยางใหญ่จินตนาการเอาแล้วกันนะครับขยับมาอีกรุ่นก็จะเป็นพวกไม้พยุงกับชิงชันนะครับนานๆมีนะเพราะว่าเป็นไม้เก่าหายาก อย่างเช่นตัวนี้ผมโปร 2,500 นะครับต่างเรื่องพันท้ายเท่านั้น นอกนั้นก็จะเป็นเหมือนชุดบนไอตัวพวกไม้ประดู่เลยครับ ถ้าเป็นประดู่ก็เป็น1,700ตัวนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับ แพงกว่านี้ก็เป็นรางเลสนะครับรางสแตนเลสอย่างนี้ช่วงชักเดียวกันอะไรเหมือนกันนะครับเป็นตัวพยุงนะครับต่าง200ครับ จาก 2,500 ก็เป็น 2,700 ถ้ายาวกว่านี้ก็มี ตัวพยุงถ้าเป็นตัวเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ช่วงชัก80เซนก็คือ 2,700 มันก็จะต่างกันอยู่200ระหว่างช่วงชักนะครับพี่ช่วงชัก70กับ80อย่างนี้ อันนี้อยู่ที่ 2,700 ถ้าเป็นรางเลสก็บวกเข้าไป200อย่างนี้นะครับอันนี้รางเลสนะครับเป็นพยุงอะไรเหมือนกันก็อยู่ที่ 2,900 ถือว่าท็อปสุดในร้านมีขึ้นด้วยมือนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันในไลน์นะครับมีขึ้นด้วยมือก็มีตัวนี้นะครับ ตั้งแต่พันท้ายตัวนี้ผมโปรไป 1,300 นะครับ เป็นพันท้ายกึ่งมินินะครับ ตัวสั้นนะครับ ก็กระทัดรัดดีนะครับ ใช้ยางใหญ่ด้วยพี่ ยางปกตินะครับ ทั่วไปก็จะหนังกระติกมือตัวปืนอะไรต่างๆก็จะใช้อยู่ 2 เซนความกว้าง ตัวนี้ 4 เซนนะครับ หนา 1 มิล มียางให้ 2 มีลูกให้เหมือนกันนะครับ โปรไป1,300มีตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้านในต่อนะครับ อาจจะไม่ทัน ตัวนี้ก็รอประกอบกันอยู่นะครับพี่นะฮะ มี ที่พามาดูก็จะมาดูตัวยาวๆอย่างนี้นะครับ จากตรงนี้แล้วกัน เป็นพันท้ายกำคอล่องนิ้วนะครับ หรือจะให้เป็นมือสอดขึ้นได้สั่งได้ครับแบบนี้นะ ตัวนี้โปร1,500ครับ ตัวขึ้นด้วยมือใช้ยางใหญ่ มันเหมาะก็คือเราขึ้นยางทิ้งไว้ได้นาน ก็คือสามารถเดินกลางคืนอะไรต่างๆที่ขึ้นยางทิ้งไว้ได้เขามีความเสถียรสูงสุดแม่นสูงสุดแล้วนะครับ ที่มัน มีความ balance และเสถียรมากเพราะว่าหนึ่งเรื่องไกต่างๆมันจะยึดแน่นนะแล้วก็เรื่องตัวชุดง่ามที่ล็อกอยู่มันจะตายตัวมันจะไม่คลอนอะไรต่างๆนะครับถ้าพูดถึงฝากกดติดตามด้วยครับพี่นะ แล้วก็ส่วนในไลน์ของผมนะครับถ้าเกิดจะติดต่อเบอร์โทรต่างๆก็จะเป็นเบอร์นี้เป็นเบอร์ใหม่ด้วยนะฮะ เนี่ย0650979599นะครับ เป็นเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ 0979599นะครับ โอเคครับพี่ จะเป็นท้ายเปล่าเป็นอะไรต่างๆก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ โอเคครับ